ณะนี้ท่านกำลังรับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 symbol rate 27500 Polarization Horizontal
Principle basically function.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮียนพเชิญครับมีอะไรจะเล่า
อ่า ก็มีเรื่องของ
เดี๋ยวก่อนเอาด่วนๆก็มีเรื่อง
เรื่องอะไร
คุณแซมกับคุณอี้
อ่า
แซมเบอร์8เอ้ยอี้เบอร์8แซมเบอร์9นะครับ
อืม
ที่สมัครเลือกตั้งดอนเมือง
อ่า เบอร์แปด
แล้วก็ ด่วนๆวันนี้มีแค่นี้อ่ะเชิญ
ครับ
เดี๋ยวผมเข้ามาทีหลัง ตามหนังสือพิมพ์ไปก่อน
เป็นเรื่องอันนี้เป็นเรื่องของการ เขาเรียกอะไรการยืมตังค์แล้วไม่คืนมันก็ภัยมันก็มาถึงกับลูกได้เลยเพราะว่า
เหรอ
นี่เกิดขึ้นที่พัทยานะ
ครับยังไง
คือมีชายหนุ่มเขา ต้องการจะไปทวงตังค์อ่ะ
อือฮึ
แล้วก็ไปดักรอแล้วก็พอดีลูกหนี้เขาขับผ่านมาดักรอแล้วก็ฟาด
ของอะไรฉบับไหนเนี่ย
ไม้หน้าสาม ไม้หน้าสามฟาดเลยครับ เนี่ยครับไม้หน้าสามฟาดเสร็จพาลูกอายุ12ไปข่มขืน
โอ้โห
อ้างเพราะว่าไม่คืนตังค์ต้องไปขัดดอก
มันอันนี้มันชัวร์นะ
แต่พอจับได้เสร็จแล้วเขา ตัวคนที่ฟาดนี่บอกไม่ได้เอาไม้ฟาดนะแต่ว่า ตัวแม่ของเด็กเนี่ยเข้าโรงพยาบาลอ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอสอบปากคำต่อไปว่าคน
อือฮึ ผมมันสะกดจิตเอามั้ง
นั่นเลย
แม่ เขาเข้าโรงพยาบาลผมบอกไม่ได้เอาไม้ฟาดแต่มันสะกดจิตเอาอ่ะ
ครับนี่เรื่องของการติดหนี้แล้วไม่คืนเลยเดี๋ยวต้องดูต่อไปว่า
มันอ้างหรือเปล่า
เออ
อ้างหรือเปล่าอันนี้มันอ้างติดเงินไม่ใช้คืน
ก็นี่ไงเดี๋ยวต้องสอบสวนกันต่อไปแหละว่า
มันจะ ข่มขืนเด็กเปล่า
มันเพราะอะไร
โอ้พัทยานี่
แต่เขาไม่ได้เป็นคนพัทยาแล้วเป็นคนที่ อยู่ในกรุงเทพนี่แหละสงสัยจะไปหากินแถวพัทยาแล้วมั้ง
ก็ว่ากันไปครับก็เรามาระวังกันครับไม่รู้
ไม่รู้ว่า
จริงไม่จริงเพราะว่าบางทีปากคำของ
เรื่องนี้เป็นยังไงกันต่อไป
ผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยมันก็พลิกลิ้นพูดไปเรื่อย
ครับ ใช่ครับ อืม ครับนี่ก็มันจะมี อีกอันก็เป็นเรื่องของ คือนักแสวงโชคอ่ะก็จะมีเรื่องหวยเรื่องอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นนักแสวงโชคเพื่อหาของขลังอะไรพวกเนี้ย
เหล็กไหลอะไร
เหล็กไหลเข้าไปหาเสร็จ น้ำหนุนขึ้นเร็วมากปิดปากถ้ำคนที่เข้าไปหา เรียบร้อย3 ศพอยู่ในถ้ำนั้นเลย
โอ้
อืม
เมื่อเช้าผมมาดูข่าวช่อง 5 แบบนี้
ดูข่าวใช่ไหมอืม
มีภาพไหมไม่มี
หลับไป 3ไม่มีภาพครับเหมือนขาเล็ก
เลย โอ้3 คนเลยนะอันระวังระวังนะ
ๆเหล็กไหลเหล็กไหล เขาบอกมีแล้วจะคงกระพันใช่ไหมเหล็กไหล
มันไหลออก <laughs> ไม่ละข่าวนี้เขารู้ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่า
ไปลบหลู่ไปขโมยของอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาก็เลยไม่ให้
ไม่ให้ออกมา
ให้เฝ้าซะ
ไม่เอาของออกมา ให้เป็นคนเฝ้าไป
เหล็กมันไหลแต่คนไม่ไหลคนคาอยู่
ไหล <laughs> ไม่ยอมไหลก็ตามน้ำเลย
มันต้องระวัง
ครับ
นี่สมัยก่อนนะคุณโกโบลิอ่ะ
ครับ
โกโบลินน่ะ
อ่า
รู้จักไหมโกโบลินน่ะ
ที่บอกว่ามีทองอะไรอยู่ใน ที่เมืองกาญนะ
โอ้ดีกันหน้าดูเลยตอนนั้นน่ะ
เออโอ้ขุดหากันหน้า
ขุมทองโกโบลินขำนะแล้วเวลาแกเข้าสภาเนี่ยก็ใส่เสื้อตัวเดิมนะ
ใส่ชุดข้าราชการเขาอะ
ไม่รู้นั่งกินข้าวที่บ้านจะใส่ชุดนั้นป่ะนะ
ก็คงครึ่งท่อน <laughs> คงครึ่งท่อนครึ่งท่อน
อ่ะเชิญต่อ
แล้วก็เรื่องอะไรเรื่องของ นักโทษไม่ใช่ นักโทษเหมือนกับที่เขาส่งตัวกลับที่เข้าประเทศเขาเนี่ยส่งตัวกลับหลุดออกมาได้จากสนามบินสุวรรณภูมิอ่ะ
เหรอโอ้ นี่ครับโดยผมหน้าตาอย่างนี้ฮะใครเห็นบ้าง
ที่ หนีมาได้หนีมาได้ผู้คุมที่คุม ตัวผู้ต้องหาเนี่ยหลับสนิท เลยหนีออกมาได้
ต้องสนิทนะเพราะถ้าหลับไม่สนิทเนี่ยก็คงหนีไม่ได้
ใช่ต้องสนิทกัน
ต้องสนิทมากๆเลยนะหลับ
หาไม่ได้
เห็นบอกว่าใช้วิธีการ
ตัดสัญญาอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
มีการทำช่องหนีไฟตัดสายไฟและเรียกสัญญาณโอ้โหนี่มัน หนังชัดๆ
ช่องหนีไฟ ไม่บันไดหนีไฟหรือว่าขึ้นไปบนเพดานเหมือนในตัวนั้น
นั่นนะ นี่มันเดินเฉิดฉายมาชิวๆเลยเนี่ย
เขาบอกว่าไปเดินดูร้านค้าในรอบๆสนามบินก่อนด้วยนะ
อ๋อเหรอโอ้โห
แต่คงไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ในเมืองไทยเพราะว่าพาสปอร์ตก็ยังอยู่ที่ คนที่เยอรมันในประเทศไทยอ่ะ
โอ้ยพวกนี้มันเป็นโรบินฮูดเดี๋ยวว่าลงเรือไปเขมรแล้ว
แต่ก็ต้องจับตัวให้ได้นะเพราะไม่งั้นก็เหือด
แม้แต่ระบบไฟประเทศนี้เป็นไรนะมันโดนตัดกันง่ายนะในมันก่อนก็
แล้วตอนขึ้นเครื่อง
ไฟฟ้าฟ้าผ่า
ขึ้นแล้วเอาครีมมาจากไหนเนาะ ครีมเพื่อตัดเปิดอะไรพวกนี้
มันคงกัดเอามั้ง
ไม่แต่จริงๆแล้ว
ใช่แบบนี่
เป็นนักโทษแล้วมันเอาครีมมาจากไหนอะผมไม่เข้าใจ
มันกัดเอามันกัดเอาเลยพี่ว่ามันคงกัดเอา
อืมผมนึกว่าหยิกเอาหยิกใส่
เสียงมันไม่ขาดหรอกมันต้องกัด
ไฟฉาย
มีอะไรครับ
ครับก็เรื่อง อะไรเรื่องของ ระเบิดก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเรื่องของมาเฟียในเรื่องของการ แผงร้านค้าแต่ว่าจากดูข่าวแล้วเนี่ยใน ของนักแม่ค้าเลยที่ขายตรงนั้นไม่มีนะเรื่องพวกนี้เพราะว่าค่าเช่า
นี่ของคมชัดลึกข้างในเนี่ย
เขาเช่าถูกนะ
น่าสนใจครับคุณผู้ชมฮะ
ค่าเช่าแผงก็ถูกอ่ะ จะขัดผลประโยชน์อะไรเพราะขายของกันมานานแล้วด้วย
คือ เทศกิจอะไรเขาก็บอกประมาณว่าก็ อยู่กันอย่างมีความสุขสงบมาตั้งนาน
ครับ
หรือว่าปั่นราคาการเมืองฉบับนี้บอกมาเลยนะ
อ๋อนึกว่าตัดราคาพื้นที่เข้าของ
ไม่ใช่หรอกราคามันก็เท่าเดิมอ่ะ
เลย
คือ มันอาจจะแบบเป็นการสร้างสถานการณ์นะว่า
เพื่อกลบอะไรบางอย่างกลบข่าวอะไรบางอย่างใช่ไหม
กบข่าวอะไรล่ะเนี่ย
อืม
แล้วก็มีหลายคนมาให้สัมภาษณ์กันเยอะนะฮะบางทีคนประชาชนอ่านแล้วก็มึนหัว
ครับ เออ
คนนั้นก็บอกไม่เกี่ยวกับตรงนี้คนนี้ก็บอกไม่เกี่ยวกับตรงนั้นคนนั้นบอกมาเฟียคนนี้บอกมาไม่เฟีย
เออ อืม
นะครับ
ก็
ผบชน.บอกว่าไม่เกี่ยวดุ้นใต้ตำรวจตั้งสองปมขัดแย้งระเบิดหน้าราม เล็งเรียกคนกทมเหยี่ยวผลประโยชน์สอบ
อืม
แล้วมีเห็นมี อะไรนะ ทางกทมบอกโยงกับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยไปกันเรื่อยเลย
มีด้วยเหรอ
จะจับได้ไหมเนี่ย
เออนั่นเลย
ตอนนั้นยังไม่เห็นจับได้เลยที่มีระเบิด9จุดเลย
รู้สึกตอนนี้แบบ สันนิษข้อสันนิษฐานนี่กระจายไปหมดเลยนะ ไม่รู้จะลงกลับมาเป็นที่ไหนอ่ะ
มีร้อนไปถึงทำเนียบเลยนะระเบิดที่รามอ่ะทำเนียบตกใจอ่ะ
อืม เหรอ
เกี่ยวกันมากเลย
เสียงดังเสียงดังระเบิดเสียงดัง กลัวหัวอื้อ
ระเบิดที่หน้ารามอ่ะแต่ทำเนียบต้องขอกำลังคุ้มกันเพิ่มเติมอ่ะ
อืม
โอ้โหนี่ฮะทำเนียบขอกำลังเสริมผวาป่วน เขากลัวอะไรเขาระเบิดที่รามคำแหงระเบิดตลาด
อืม
ฮะ
แล้ว อืมไม่รู้นั่น
ใช่ไหม นั่นแปลว่าเราบอกว่าทำเนียบ
ขายของ
ที่เรื่องบอกว่าเป็นเรื่องของการเมืองเหรอ
เออ
เนี่ยธวัชขอผบ.ตำรวจพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเพิ่มกำลังตำรวจประจำการทำเนียบหลังเกิดเหตุระเบิดราม
ครับ
43/1 เพื่ออารักขานายกคนสำคัญยันเพื่อความไม่ประมาท
เออ ความการรักษาความปลอดภัยสุดยอดอย่างนั้น
สุดยอดยังไง
สุดยอดในความรักษาความปลอดภัยของเขาไงมีเหตุเกิดอะไรแบบเอาละเราต้องป้องกันไว้ก่อน
อ๋อ มั้งสุดยอดมั้ง
อืม
หรือกระต่ายตื่นตูมป่ะ
อีกหน่อยนะมีข่าวเรื่องของการ สาดน้ำกรดของเมียน้อยเมียหลวงก็คงต้องมีการป้องกันแหละใช่ไหม
ใช่ป้องกันเดี๋ยวนี้เป็นอุตสาหน้ำกรดที่ทำเนียบ
อืม เออ
ส่วนทุกฉบับเนี่ยเรื่องนี้หมดนะครับเนี่ย
เดี๋ยว อืม
คุมเข้ม24 ชั่วโมง10 จุด
10 จุด
บึ้มหน้าราม
อืม
พุ่งปมขัดหาบเล่เอาอีกแม่ค้าพ่อค้าเขาก็เซ็งกันนะเนี่ยนะ
ครับ ไม่น่าจะมาก็มีหาบเล่แผงลอย <laughs> กลัวจะ ไประเบิดแผงลอยอะไรพวกนั้นหรือเปล่าเลยต้องมีการ คุ้มกัน
ไม่ใช่เขาเป็นแผงขายเสื้อผ้าขายอะไรร้านทำผมอยู่หน้าเขาก็คงเซ็งกันน่ะเขาก็ไม่ได้เคยขัดแย้งอะไรกับใคร
อืม ใช่ แต่ร้าน
คือถ้าสมมติว่าเป็นคนสร้างสถานการณ์เนี่ยก็ต้องโดนประณามนะฮะถือว่าแบบว่าคุณ
อืม เกินไป
เกินไปอ่ะ
ผมว่าถ้าเกิด มาเฟียแถวเรื่องของแผงลอยอ่ะเขาคงไม่ใช้ระเบิดหรอกเอาอุ้มดีกว่า เป็นคนๆไปดีกว่าถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆอ่ะ
เนี่ยบอกยำวัสดุไม่โยงใยกลุ่มป่วนใต้บอกอยู่ในกระป๋องคุกกี้
ครับ
หลักฐานเพิ่มเติมพบจำนวนมากนะครับเศษตะปูเศษกระป๋องเหล็กและสายนาฬิกาเดี๋ยวเป็นระเบิดแบบนี่เลยระเบิดเวลาตั้งเวลา
ตั้งเวลาอืม
เดี๋ยวนี้เรื่องนี้น่าจะคุยกันครับ
ครับ
มันดูแลดูน่าสนใจ
อืม
ขณะที่ภาคใต้ก็มีทุกวัน นะฮะต
นะฮะ
ชด.ตาย1 เจ็บอื้อ
ครับ อืมก็
หน่วยข่าวชี้ระดมระเบิด123ลูกคาร์บอม5คัน
อืม
โอ้ประเทศนี้ นี่ฮะอีกอันหนึ่งเนี่ยอีกคนนึงก็บอกพาราดอนยันบึ้มหน้ารามไม่โยงไฟใต้
ครับ
นะฮะเลขาสนช.
อืม เขาบอกว่าวิธีการ ของการระเบิดครั้งนี้กับที่ใต้มันคนละวิธีการกันและวัสดุมันคนละอย่าง
รู้ได้ไง แล้วเขาต้องใช้วิธีการเดิมตลอดเหรอ
อืมเปลี่ยนเขาเรียกอะไรมันเป็นเรื่องของอะไรนะวิธีการในต่อกู้ระเบิดถ้าเกิดกลุ่มนี้มันจะใช้วิธีนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
แบบนี้กลุ่มนี้ก็แบบนี้ ไม่มีกลุ่มไหนมันแล้วไม่มีมือระเบิดแต่ละกลุ่มมันคิดนอกกรอบบ้างเหรอ
มันต้องคิด
ไม่มีแล้วอ่ะแล้วกูแล้วจะไม่
ข่าวเขาบอกว่าการทำระเบิดเนี้ยฝีมือยังไม่ถึงขั้นที่ไป
อ๋อ
ฝีมือของภาคใต้มันยัง
ภาคใต้ฝีมือดีกว่านี้อีก
อืม
อ๋อ อ่ะเอาไงก็เอา
นะครับ
อย่างน้อยนะครับคุณผู้ชมฮะนำเสนอนี้หน่อยก็ดีกว่าอิรัก
ครับยังไงฮะ
นี่โดนมันไปตั้งหู66ศพอะครับ
ระเบิดเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ระเบิด เนี่ยอื้อเลยอ่ะโหเสียชีวิตกันแบบนี้ที่แบบว่าโอ้แต่อิรักเขาหนักกว่าเราเยอะ
ครับ
เรามันยังประเทศมีความสงบสุขอยู่
อืม
ครับแล้วก็เรื่องอื่นๆนี่ก็อย่างเรื่องช้างเมื่อวานนี้ก็คุยกันไป
ช้างที่ ตัดกรรมให้พยาบาลโดยการตัดงาใช่ไหม
ไม่ใช่ตัดกรรมพยาบาลนะช้างมันทำร้ายพยาบาลไง
อืม ใช่ใช่แต่ว่านี่ไม่เป็นพิธีไง เป็นพิธี
นี่ไง คือมันต้อง สังคายนาแล้วนี้นักท่องเที่ยวแล้วบางคนก็ไปลอดท้องช้างอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ใช่แบบสรุปสุดท้ายมานั่งตัดกรรมกันแค่นี้ที่ไหนเล่าเนี่ยฮะเนี่ย
อืม อืม เดี๋ยวช่วงนี้เป็นหน้าร้อนด้วยช้างจะตกมันกันเยอะ
แล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะสัตว์ป่าคือสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงคือสัตว์เลี้ยง นะครับบางคนเนี่ยคิดเท่เอาสัตว์ป่ามาเลี้ยงสัตว์ป่าคือสัตว์ป่ายังไงไม่มีทางที่คุณจะสื่อสารกับสัตว์รู้เรื่อง
อืม
100% เพราะมันพูดจาคนละภาษา
ครับ อืม
ต่อให้เป็นความไม่เห็นเหนือข่าวหมากัดเด็กนะบางคนบอกอยู่ด้วยกันมานานหมากัดเจ้าของอย่างเงี้ย
อืม
คือรักมันได้ฮะแต่ต้องดูแลมันด้วยไง
อืมใช่ครับ
เนี่ยจะรู้ไหมมันอาจจะหิวมันอาจจะอะไรเห็นไหมมาทำพิธีตัดงา
อืม
แล้วเอาชีวิตของคุณที่เขาเสียชีวิตคืนมาได้ไหมอ่ะ
ตัดตามส่วนวิญญาณ ใช่ อืม
เนี่ยมันคือประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่ขาดแล้วซึ่งเขาเรียกอะไรนะ การ
ป้องกันที่ดี
ที่ดีใช่การป้องกันที่ดีคุณเห็นไหมที่มันห้อยๆไปทำความสะอาดตึกสูงๆเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มี safety ที่ดีเลยนะ
อืม
บางคนเนี่ยมันขึ้นไปโล่งๆมันมีอ่ะผม
อืม
บางทีจอดรถเลยนะมันขึ้นไปโล่งๆพอดีเห็นอะไร
เชือกเส้นเดียว
เดี๋ยวไม่ได้มีแบบมัดตัวเองอะไรเลยไงหรืออย่าง
เดียวไม้แผ่น
วันก่อนเห็นรถขยะ ของกทมวิ่งมานี่ไม่รู้ของกทมหรือของอะไรเนี่ยนะคนนั่งอยู่บนนั้นน่ะ
อ่า
นั่งล้นๆอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดตกลงมาจะเป็นไง
อืม
เนี่ยประเทศเรามัน
นั่นเลย ความ safety มันไม่มี <laughs> ความปลอดภัยมันหาได้ยากมาก
ก็เลยเป็นอย่างนี้แล้วพอเรื่องของการท่องเที่ยว วัวหายล้อมคอกตลอด
อืม
นะครับไม่เคยคิด situation ในการที่เกิดมันเกิดเหตุอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราจะแก้ปัญหาไงบ้างเนี่ยต้องมีคนตายต้องเกิดเรื่องแล้วเดี๋ยวสักพักก็เงียบแล้วช้างก็ เหมือนเดิมผมจะไม่เอาเลยนะประเภทที่แบบโอ้เป็นลอดท้องช้างแล้ว
อืม
จะโชคดีอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดมันเบื่อขึ้นมามันยืนนานๆอ่ะโหรอดมากี่คนแล้วอ่ะ
อืม อืม
ช้างมันก็เซ็งไงฮะ
อืม
รอดแล้วรอดอีกเดี๋ยวเกิดมันขยับเท้าขึ้นมาจังหวะที่เรารอดพอดีเหยียบเราตายเงี้ยคุ้มไหมอ่ะ
อืม
เนี่ยบางทีบางพิธีกรรมก็ต้อง
ครับ
เข้าใจเหมือนกันนะว่าบางทีแบบถ้าเราคุมมันไม่ได้แล้วมีคนเสียชีวิตเนี่ยเราเอาชีวิตเขาคืนมาได้ไหม
อืมใช่
บ่นเรื่องช้างไป
ครับ อืม
ต่อไปเรื่องไอ้นี่ฮะคุณผู้ชมไปต่างประเทศบ้าง
ครับ
นะครับ รายการเราเนี่ยจะวนเวียนไปวนเวียนมาเดี๋ยวก็กลับมาการเมือง
นะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวมาบันเทิง
มันก็วนไปข่าวทั่วไปเดี๋ยวมาบันเทิงเรา ออกแนว ไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่ฮะเวลารายงานเหมือนจลาจลสวีเดนยังละอุเผารถลุมทำร้ายตำรวจ
ครับ
เนี่ยที่สวีเดนนะครับ
อืม
นั้นท่านใดบอกว่ายุโรปเขา ศิวิไลซ์เขาเจริญแล้วไม่เสมอไป
เขาก็ยังมีเลยครับ
มันก็มีประท้วงกันนะ
ยังไงก็ยังเป็นคน
จลาจลในต่างด้าวในสวีเดนยังไม่จบหลายชาติเตือนเลี่ยงจุดอันตราย
ครับ
นะฮะเกิดจากเหตุจากกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นลูกหลานของผู้อพยพครับเผารถเผาลา
อ่าฮะ
นะฮะเผารถนะไม่ได้เผาลาเผาโรงเรียน <laughs> สวมหน้ากาก
สีขาวไม่ใช่
ไม่ใช่นะเฮ้ยคนละเรื่องเลยนะสีขาวนี่มัน
คนละเรื่องนะฮะ
ของประเทศเราเขากำลัง
กำลังฮิตอยู่
ตำรวจ อะไรเนี่ยจ่อดำเนินคดีอยู่เนี่ยแจ้งจับเนี่ย
อืม ไม่อก
เพื่อไทยจ่อดำเนินคดีหน้ากากขาวนะ
อ๋อ นะฮะ
แหมก็กลัวอะไรครับเกิดฟัง
เออ
ใช่ไหม
มันเป็นสัญญาณของ
ชีวิตคุณบริหารประเทศคุณจะไม่ให้มีคนต่อต้านคุณเลยไง
อืม
ให้ทุกคนมาเห็นด้วยคุณเลยไงคนไม่ใช่ควาย
อืม
ถูกไหมมันต้องมีสมองมันต้องคิดแย้งกันบ้าง
อืม
คิดบ้างคิดข้างบวกตัวลบ
อืม
ครับไม่ใช่แบบอะไรทุกอย่างต้องออกไปตามหมด
ตาม อืม
นะครับแหม ควายที่มันพูดได้พิมพ์ยังบอกเลยไม่อยากไปไถนาเว้ยอยากไปแดน
อืม
อยากไปดิสโก้บ้าง
อยากไปโชว์บ้าง
นะครับ
โชว์ภูเขาอะไรบ้าง
เนี่ยไม่งั้นแบบอะไรเนี่ยแล้วมีระเบิดมากบสถานการณ์แบบนี้
อืม
ประเทศชาติมันจะเดินหน้าได้ยังไง นั่นเนี่ยแจ้งความกายฟอก แล้วไม่ถึงไปแจ้งความอ๋อเมื่อวานนี้เขาบอกทักษิณเทียมที่ไปด่าเพจพรรคเพื่อไทย
เอาที่ได้ อืม
บ่อยทีมงานทางบวยเลย แค่นี้ปล่อยคนมาเตือนได้มาทักษิณเทียมนะ
อืมนั่นสิ่งเทียม
วันนี้ประชาธิปัตย์บอกเลยนะพรรคเพื่อไทยตีสามหน้าโอ้โหตีสองหน้าก็แย่แล้วชีวิต
อืมไม่น่าครบเลยนะสองหน้าเนี่ย
คนเราตีสองหน้าก็แย่แล้วนี่ตีสามหน้า
เออ
โอ้ นี่ฮะเนี่ยปรองดองเข้าสภาพันธมิตรมาตามนัด
ครับ
ของเดลินิวนี่เขียนไว้ได้น่าสนใจนะครับ นะนี่ เขาก็บอกว่านี่นะ อย่าลืมว่าร่างพรบสุดซอยของเฉลิมนั้น24แกนนำคนแดงซึ่งวันนี้ล้วนมีเก้าอี้นั่งในรัฐบาลเพื่อไทยก็ได้ประโยชน์ได้หลุดพ้นคดีความไปด้วย
นะฮะ
ที่ค้านยังเหยิงกันให้ได้ยินก็แค่ค้านที่ได้มีหน้าไปพบมวลชนคนเสื้อแดงในพื้นที่เท่านั้นเอง
อืม
แล้วพรบฉบับนี้เนี่ยก็เรียกแขกคุณผู้ชมก็ อย่าไปคิดมากนะผมเป็นคนวงเองนะ
ครับ
ผมจะได้รู้ผมก็จะอ่านตรงไหน
อ่า
เนี่ยเขาบอกฉบับนี้เรียกแขกนะฮะสังคมชั้นล่างเริ่มตั้งคำถามว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาสู้เพื่อประชาธิปไตยหรือสู้เพื่อใครคนใดคนหนึ่งได้กลับมาแบบสะอาดบริสุทธิ์กันแน่ขณะที่สังคมชั้นกลางก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์และเปิดประเด็นในเชิงความคิดมากขึ้น
อืม ครับ
บรรยากาศคล้ายๆกับที่รัฐบาลทักษิณเคยถูกโจมตีวิพากษ์วิจารณ์เมื่อปลายปี
อืม
4748 ปรากฏการณ์คนรู้ทันก็มาในรูปแบบของไทยสปริง การปรองดองและการออกกฎหมายปรองดองจึงไม่น่าจะเป็นทางออกของความขัดแย้งในเวลานี้
ครับ
อาจจะกลับไปสู่การยึดใช้ถนนต่อสู้กันจริงหรือไม่
อืม
นะครับ
ครับ
กลุ่ม
เรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ที่มันปรองดองยากอะตราบใดที่พวกริ้วล้อของ พลพรรครัฐบาลออกรายการทีวีก็ยังนั่งด่าว่าไอ้การรัฐประหารที่ผ่านมานี่มันเกิดจาก มีคนอยู่เบื้องหลัง
อ่า
หาความไปถึงคนนั้นวางแผนตรงนั้นได้ไปจุดนั้นจุดนี้มันเกิดจากทหารแก่ปากมากบางคนพูดไง
คนนั้นสั่งกงสั่งการ อืม
ที่บอกทหารแก่ปากมากอะทำตัวเหมือนจิ้งจกอะคือรู้ไปหมดไงโอ้ยคนนี้ไปที่บ้านนั้นคนนี้เป็นคนนั้นเป็นคนนี้บ่อยคนนี้ลาออกคนนั้นบ่อยคนนี้อยู่อะไรเงี้ยเฮ้ย พี่เป็นจิ้งจกเหรอถึงรู้ขนาดนั้นแหละแล้วพอพูดขนาดนี้คิดว่าตัวเองได้ตำแหน่งแล้วเขาไม่เอาเขารู้เลยว่าไอ้คนแบบนี้มันคบได้เปล่า
เออ มัน
ข่าวมันจริงป่ะ
ใช่
ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็เอามานั่งพูดไงพูดเพื่ออะไรเพื่อที่แบบว่าให้ ให้คนใจไม่ให้คนฝั่งที่รัฐบาลเวลานี้เนี่ยเกลียดชังจุดเป้าหมายที่เขาจะไปถึงไงเพราะฉะนั้นผมว่ามันปรองดองยาก
อืม ครับ
แล้ววันนี้หัวหน้าคณะรัฐประหารตอนนั้นเห็นไหมก็มาเป็นพวกไง
ครับ
จะด่าก็ไม่ได้ไง
เออแล้วมาล่าตรงปองดองอะไร
มัน
ที่เข้ามาด้วย
เป็นพวกไงวันนี้โอ้โหแบบฉลาด นี่ทั้งหมดเจอพวกกันแต่ใครก็ตีอะไรตีแขกก่อน นี่ผมไม่ได้พูดเองนะฮะอันนี้
เขาพูดมาตั้งนานแล้ว
เขาพูดมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อมันเป็นพวกก็ด่าไม่ได้ไงเอาเป็นพวกแล้วจะด่าไงวะก็ต้องไปด่าไอ้คนที่มันก็ไปหาเรื่องมันต้องมีคนที่เหนือกว่าไอ้คนนี้แน่อะไรเนี่ยแล้วมันจะปรองดองกันยังไง
เออ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คืออะไรคือฝั่งรัฐบาลเนี่ยก็ควบคุมริ้วล้อทั้งหมดเพราะรายการทีวีมันเป็นตัวที่คนเขาดูเขาจะ ฟังเขาจะอินตามไง
ครับ
พอดีเมื่อเช้ามี น้องเขาถามมาไลน์มาถามบอกว่าเนี่ยตาประดุกมันบอกเนี่ยพี่จริงหรือไม่บอกโอ้ไม่จริงหรอกคนที่เชื่อ
อืม
พวกนี้มันก็ เด็กเมื่อวานซืนพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยความเป็นจริงบางทีต้องคิดเหมือนกันมันมีคำถามไงเอ้ยแบบคนนี้รู้พูดนี้ออกมาเงี้ยนะให้สัมภาษณ์เงี้ยนะผมก็ถามเขาว่าเป็นจิ้งจกหรือไง
อืม รู้เรื่อง
นะครับวันเกิดตาเลินผมจะไปทำแมวอะไรครับผมไม่ได้เป็นพวกเขา
อืม
เป็นที่ไปหา
ไกลด้วย
งานให้เข้า
ไกลด้วยบางบ่อนรถติดไม่ไหว
เดี๋ยวเราเบรกแล้วคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ที่หน้าเราน่าจะกลับมาคุยเรื่อง
เป็นระเบิดไหมอืม
ระเบิดหน้ารามนะครับและดูน่า สนใจหนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็
ครับ
เรื่อง หน้ากากขาวดีไหม
หน้ากากขาวก็เป็นประเด็นอยู่ได้พอได้นะ
นะ ไม่ใช่หน้ากากไม่ใช่หน้ากากเสือหน้ากากแมวนะ
ไกลฟอกไกลฟอก
หน้ากากขาวนะ V for Meta อะไรนะใช่ไหม
ครับ
ถ้าเรา V for อะไรนะ V for Vendetta
เรียกไก่ฟอกด้วยเรียกชื่อนั้นเรียกยากมากอืม
ได้พอด้วยนะฮะดูว่าจะเป็นยังไงแล้ว
เออ
รูปแบบการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลเวลานี้มันจะมีรูปแบบอื่นอะไรอื่นอีกหรือไม่นอกจากไปนั่งกันกลางถนน
ครับ
เดี๋ยวเราเบรกก่อนครับครู่นึงครับ